พี่เป้หาแฟนให้หน่อยค่ะ อยากได้แบบไหน หนูอยากได้แฟนแบบไหนคะ หนูก็พิมพ์มาเลยค่ะ หนูก็พิมพ์มาเลยแล้วเดี๋ยวพี่เป้จะอ่านให้ แล้วก็เนี่ยในเนี่ย1,050 คนเนี่ย เผื่อจะมีสักคนที่มันตรงกับที่หนู request มาก็ทักไปเลยจัดการกันเองเลยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเป็นกระบอกเสียงให้เป็นกระบอกเสียงให้ว่าหนูอยากมีแฟนสเปคแบบนี้ค่ะคุณพี่อะไรอย่างเงี้ย เป็นแม่สื่อใช่จะเป็นแม่สื่อให้ แต่ถ้าอยากได้แบบพี่เป้ก็ ยากหน่อยนะคะ พี่เป้คิดว่าฝันเอาง่ายกว่า <laughs> อยากได้คนรวยค่ะอุ๊ยอันนี้ก็ยากเหมือนกัน อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่มีใครตื่นเลยทีนี้ <laughs> ปูเป้เทคมีเอาก็มา ปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะ Black out <laughs> อยากได้แฟนแบบโดยอง NCT ค่ะ พี่เป้ช่วยหาหน่อยอะ อันนี้ฉันก็ว่า ฝันเอาก็ง่ายกว่านะจ๊ะ เราโสดนะ แต่ไม่ค่อยตอบแชท ก็โสดต่อไป นะ นี่ก็ไม่แปลกที่ยังโสดอยู่นะจ๊ะ <laughs> ถ้าไม่หล่อแต่รวยพี่เป้เอาไหม พี่เป้เลือกคนหล่อค่ะ พี่เป้คบคนที่หน้าตาค่ะ เกลียดปะ แย่ปะ แย่ปะทุกคน ชัดเจน แย่ ภัยความมั่นนะ ภัยความมั่น พี่เป้ คบเพื่อนพี่เป้ก็เลือกคบเพื่อนที่หน้าตา พ่อแม่พี่เป้ก็เลือกมาจากหน้าตา ว่า ตอนแบบ ก่อนจะเกิดอะไรอย่างงี้ ตอนชาติที่แล้ว เลือกพ่อแม่มาก่อนเลยว่า พ่อแม่หน้าตาดีหรือเปล่า เลือกพ่อแม่ที่หน้าตาดี <laughs> เกิดออกมาเราจะได้หน้าตาดีด้วย <laughs> พี่เป้เมื่อไหร่จะลงรูปเซ็ตทะเลครับ ไม่ได้ไปทะเล ไม่ได้ไปทะเลเลย ไม่ได้ไปทะเลเลย เอารูปทะเลมาจากไหน ไม่มี ไม่มีเลย <laughs> ฉันดูปกติไหม <laughs> เรื่องแฟนคลับก็ที่หน้าตา ใช่ แฟนคลับปูเป้หน้าตาดีทุกคน เพราะว่าฉันคัดแฟนคลับที่หน้าตา ใครหน้าตาไม่ดีไม่คุยด้วย <laughs> เป็นแฟนคลับปูเป้ต้องหน้าตาดีนะโอ้ยยังปกติสุดๆไม่เลิกลักเลยเฮ้ย ก็ปกติอันนี้ก็ปกติเลยไม่ดีไปทะเลมาเลย <laughs> แล้วก็แบบก็ไม่ได้ไปทะเลมาเลยไม่ได้แบบอาหารเป็นพิษเพราะอาหารทะเลด้วย <laughs> เสียงสูง ไม่ได้ไปทะเลมาค่ะ อยู่ห้องทุกวันเลยค่ะ ดีนะเป้เก็บความลับเก่งใช่ดีนะที่แบบว่าเป็นคนไม่ค่อยโป๊อะไรเท่าไหร่แต่ว่าที่บอกว่าไม่ได้ไปทะเลก็ไม่ได้ไปจริงๆทุกคนเชื่อได้เราเป็นคนเชื่อถือได้เว้ย หน้าตาดีทำไมยังไม่มีแฟน เพราะว่ายังไม่มีคนที่คู่ควรกับเราทุกคน <laughs> เพราะเราหน้าตาดีไงเราก็ต้องเลือกแฟนที่หน้าตาดีเหมือนกันเพราะว่ามันยังไม่มีคนที่แบบ ระดับเดียวกันแบบคู่ควรกันเราเลยยังไม่มีแฟนทุกคน มันไม่ใช่แบบอยู่ที่เราว่าแบบเอ้ยเราไม่ดีพอหรือเปล่าไม่ เพราะว่ามันยังไม่มีคนที่คู่ควรกับเรา <laughs> ทาครีมกันแดดถึง2ข้อนิ้วหรือเปล่าตอนไปทะเล ไม่ได้ไปทะเล <laughs> เนื้อคู่ยังไม่ว่างเนื้อย่างมาหลายรอบละ <laughs> ไปความมันระดับ10 เนื้อคู่เธอยังไม่เกิดก็แรงนะให้มาเกิดตอนนี้นะ แล้วคือแบบอายุห่างกันคือเนื้อคู่อายุห่างกัน24ปี จะพูดว่าได้อยู่ก็ไม่กล้าพูดเลยว่าได้อยู่ห่างกัน24ปีไม่ได้ไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้ เกิดแล้วเถอะเกิดแล้วแค่เรายังหาไม่เจอ ต้องใช้เวลาทุกคน กินเด็กแล้วหนึ่งเด็กไปเด็กไปไหม เด็กไป กินเด็กไงเปเด็กเด็กไปทุกคนไม่ได้เลย ไม่ได้เลยมันยิ่งกว่าแบบโอ้โหเด็กแบบไม่บรรลุนิติภาวะคือเด็กยังไม่เกิด ยังไงไปจองตัวกับแม่เขาเลยเหรอแบบแม่คะ เนื้อคู่หนูอยู่ในท้องแม่นะคะ จอง เอาเงินให้แม่ไว้ก่อนว่าเนื้อคู่เนี่ยแม่อย่าเพิ่งให้ใครนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เลย พรากผู้เยาว์เวอร์ เป็นทั้งลูกทั้งแฟนไปเลยอุ้ย เนื้อคู่ฝันน้ำนมยังไม่ขึ้นทุกคนอย่าแย้ได้ปะ แย้อีกแล้วว่ะจีบแม่แทนอุ้ย อุ้ย ไม่ได้ แม่แฟนนี่รุ่นเดียวกันเลยเออนั่นสิ จองในท้องเลย <laughs> ใช่จองในท้องเลยอยู่น่ากลัว จะกลายเป็นแม่โซนกลายเป็นมัมมี่โซน แฟนคลับพี่เป้ First Rabbit ได้ทุกคนใช่ ได้ทั้งเต้นได้ด้วยแล้วก็ร้องได้ด้วยแล้วก็ต้องเต้นได้ทั้ง16ตำแหน่งด้วยนะคะแฟนคลับเป้เป้ ต้องทำได้เป็นแฟนคลับปูเป้หรือเปล่าแฟนคลับปูเป้ทำได้ทุกอย่าง <laughs> เนื้อคู่ฉี่รดที่นอนนะแย่แย่อีกแล้วว่า <laughs> ต้องซื้อแพมเพิร์ส เผื่อไว้ให้เนื้อคู่แล้วจะได้ฉี่ไม่เปื้อน แฟนคลับก็มั่นหนึ่งให้10เลยไม่หนึ่งอ่ะให้100เลยค่ะแฟนคลับอ่ะ แม่หนูก็เต้นได้เอ้าแสดงว่าแม่ก็เป็นแฟนคลับปูเป้ <laughs> ไม่เป็นละคนละออก <laughs> ฉันเดบิวต์ตั้งนานแล้วแกโอ้ยก็ลืมไป ก็แฟนคลับเรา เป็นคนดังนี่ตั้งแต่นั้นแหละ เกี๊ยวอ่ะเกี๊ยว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 ชายเสี่ยวเกี๊ยวเป็ด แฟนคลับเราเดบิวต์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่เออใช่ตอนนี้ก็เป็นคนดังกันหมดแล้วนี่หว่าเออ อย่าหาขุด search ได้นะคะ ชาแฮชแท็กชายสี่ ไม่ใช่ชายเสี่ยวเกี๊ยวเป็ดฉันจำชื่อแฮชแท็กได้นะ เป็นคนดังแต่ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่เป็นคนรวยอ่ะ ไม่เป็นไร เราก็เหมือนกัน <laughs> เราก็เหมือนกัน เราก็เป็นคนเกือบดัง แต่ยังไม่เป็นคนรวย